เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเครื่องอบผ้าหยอดเหรียญนะครับ นี่ก็จะเป็นลิ้นชักเปิด หยอดเหรียญบาทก็ได้นะครับ ตามใจเลย เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ได้ทุกเหรียญ นี่ก็จะ อบร้อนเหลือ3 นาทีอุณหภูมิก็โชว์ตามนี้เลย อันนี้อบผ้าแบบผ้าหนาไม่ค่อยหนามาก เครื่องก็จะโชว์ว่ากำลังทำหน้าที่อะไรอยู่ เปิดประตู เครื่องหยุด ปิดประตูด้วยครับ ถ้าไม่ปิดเดี๋ยวมันเครื่องมันดาวนะครับ ปิดประตูมันก็หมุนเลย ดีไซน์โปรแกรมกัน ร่วมๆ3 เดือนนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะ เปลวไฟเรา เปลวฟ้าแค่ไหนครับ การดีไซน์ท่อของเรา เข้าเสกต่อได้เลย อันนี้เป็นระบบ control ครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องซักผ้ามั้งครับ เครื่องซักของเรา อันนี้ก็จะเตรียมส่งเชียงใหม่
ก็
2 เครื่องเลย
อันนี้แต่มันเป็นแต่มันหน่อยเขาใส่จักกัน
อันนี้ก็
ใส่ด้วยกันไหม
เราไม่มีการใช้โคซออัดนะครับไฮดรอลิก
ตามหลังเนี่ย
เจาะเลย นี่เป็นระบบ control เรามาดูตัวนี้มั่ง วันนี้ช่างหนากำลัง จัดการกับเครื่องซักอยู่ สายไฟเดี๋ยวเราเก็บให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงเดี๋ยว test เราแก้น้ำรั่วอยู่ เดี๋ยวนี้ก็มาดู พามาชมครับพามาชม อันนี้กล่องฝาปิดรางแก๊สครับพับใหม่ ช่างหนึ่ง อันนี้เครื่องอบธรรมดาไม่ได้ หยอดเหรียญ เรื่องท่อเรื่องอะไรเราก็ใส่ให้ใหม่ แน่นอนครับมอเตอร์ มาถึงนี่ต้องมือหนึ่งเท่านั้น ไม่มีมอเตอร์มือสองครับ ลูกล้อ รุ่นนี้จุดอ่อนมันต้องก็คือลูกล้อนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับลูกล้อแตก ส่งผลให้ถัง ตะกร้าแตกตามไปด้วย เปลี่ยนใหม่สักหลาด ลงของใหม่อุปกรณ์ไฟฟ้าใหม่ สักหลาดที่ก็สั่งมาใหม่เลย ครับ นี่มาดูแท่นเครื่องซักผ้า W230 ตัดพับกันเองเชือกกันเองครับ เพราะเรารู้จุดอ่อนของมันอยู่ ไปแบบนี้ส่งไปประมาณได้10 เครื่องแล้ว แท่นแบบนี้ครับ โอเคขอบคุณมากครับ การใช้ โปรแกรม รุ่นใหม่ล่าสุดครับเครื่องหยอดเหรียญ มีเลือกทั้งแบบภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ย้อนกลับได้ภาษาอังกฤษ มีทั้งหมด3โปรแกรมนะครับ ซักแบบถนอมผ้าซักผ้าบางๆนะครับโปรแกรมที่1ซักผ้าปกติทั่วไปครับโปรแกรมที่2ส่วนตัวนี้จะเป็นซักผ้าสกปรกมากซักด้วยน้ำร้อน60 องศา นะครับ เดี๋ยวเราจะมาซักด้วยโปรแกรมที่2ซักผ้าทั่วไป นี้เราตั้ง20 บาทก่อนครับ เพราะผมมีอยู่20พอดี ปึ๊บ ตัวเลขก็วิ่งขึ้นครับ หยอดเหรียญติบ ปึ๊บ ครับไม่ต้องกดสตาร์ทนะครับ มันนับเหรียญครบ ตามจำนวนปุ๊บมันสตาร์ทให้เองเลย นี้เราก็จะมี 3 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนซักเนี่ยเราตั้งไว้8 นาที ขั้นตอนล้างผ้าเราตั้งไว้3 นาที ขั้นตอนล้างผ้าครั้งที่2อันนี้จะต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มครับมันฉีดลงอัตโนมัติ โดยจะเข้าในช่องนี้จะเป็น น้ำยาซักผ้าช่องนี้ปรับผ้านุ่มนะครับ อันนี้เราก็แปลง ทำเป็นหลุมวงกลม ผมมองแล้วมันจะใส่ จะมองแล้วมันจะใส่ง่าย นะครับ อันนี้เราจะบอกสถานะน้ำกำลังเข้าเครื่อง อันนี้ลูกศรก็จะชี้อยู่ ว่าอยู่ขั้นตอนอะไร อันนี้ก็คือระดับน้ำ อันนี้ก็จะบอกเรื่องโปรแกรม เราสามารถกด Advanced ข้ามสเต็ปได้ครับ ด้วยการกด ใช้หัวนิ้วโป้งมือนะครับ กดค้างไว้ 5 วินาที ตัวเลขก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ ปล่อยครับ เดี๋ยวมันจะต่อด้วยสเต็ปขั้นตอนล้างต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเครื่องอบบ้าง โอ้ อันนี้อบผ้าเสร็จแล้วครับ มันก็จะบอกเรา จบโปรแกรมการอบผ้ากรุณานำผ้าออกจากเครื่อง นี่เลย เราเปิดได้เลยครับ โอเค ตะกร้าไม่มีผุนะครับ เราชุบมาให้เรียบร้อย สวยสดใส อันนี้มันก็จะเริ่มรอรับเหรียญใหม่แล้วครับ ขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามนะครับ รอการอัปเดตจากทีมงานเราได้นะครับ